สวัสดีทักทายจ้ะ มื้อนี้อากาศก็ยังหนาว หนาวคือเก่า นั่งเฝ้ากองไฟแนมเห็นบ่ล่ะ บ่เห็นดอก นั่งเฝ้ากองไฟจ้ะ คือเก่าหั่นล่ะจ้ะ อันมีแนวอยากมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้กะ แนมเบิ่งแมว แนมเบิ่งลูกแมวข้อย เพิ่นกำลังสิซอกหยัง เพิ่นกำลังสิหาหยังอยู่ มีแนวสิมาเว้าสู่ฟังอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้จ้ะ อันเฮ็ดคลิปมานี่ก็โดนแล้วเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปมาโดนแล้ว แล้วทีนี้มีพี่น้องผู้หนึ่ง มีพี่น้องผู้หนึ่ง เพิ่นก็มาติดตามเนาะ ข้อยลงคลิปบ่ได้ เพิ่นก็มาเบิ่งข้อยทุกคลิป เม้นทักทายกันในคลิป ในใต้คลิป ในใต้นั่นล่ะ ลงคลิปใดเพิ่นก็มาคลิปนั้นน่ะ จนจำเพิ่นได้แบบว่าเฮาสนิทกันทางโซเชียล เอาง่ายๆเนาะ มันก็โดนปีแล้ว ข้อยเฮ็ดมาก็หลายปีแล้ว เฮาก็มีความผูกพัน เพราะว่าเพิ่นมาทักทุกคลิป มาเม้นถามนั่นนี่โน่น ถึงเฮาสิบ่ได้เห็นหน้ากัน แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮา ถ้าสมมุติว่าข้อยลงคลิปใดไปแล้ว แล้วเพิ่นบ่มาเม้นจั่งซี้นะ มันก็แบบว่า คือจั่งมันขาดอิหยังไปผู้หนึ่ง จั่งหนึ่งนี่ล่ะ ก็ถือซะว่าเพิ่นเป็นน้องสาวเนาะ นับถือกัน เพิ่นเป็นน้องสาว เพิ่นมาเพิ่นก็เอิ้นพี่เหมียวจั่งซั้นจั่งซี้นี่จั่งซั้นนะ เพิ่นก็หายไป บ่เห็นเพิ่นมาเม้นหลายปีแล้วจ้ะ ข้อยก็พยายามสิถามหา พยายามสิโพสต์เม้นหาเพิ่นน่ะนะ พยายามสิหาเพิ่น แต่ว่าก็บ่เห็น ช่วงสุดท้ายเลยที่เฮาได้ทักกัน ทักกันกับน้องสาวข้อยผู้นี้นะ ช่วงโควิด โควิดเข้ามาใหม่ๆ โควิดระบาดใหม่ๆ เฮาก็ยังได้คุยกัน ได้ทักทายกันอยู่ ได้เว้ากันอยู่ว่ารักษาสุขภาพเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ โน่นนี่นั่นอยู่ ได้ถามไถ่ข่าวคราวกันอยู่ โควิดมาใหม่ๆนะ แต่ทีนี้หลังจากนั้นมาก็เพิ่นก็เงียบไปเลย ข้อยก็ เอ๊ะ เข้าไปหาปูหาหยังเพิ่นก็บ่เห็น ปกติเฮาพิมพ์ชื่อพิมพ์หยังเพิ่นจั่งซี้นะ พิมพ์ชื่อพิมพ์หยังเพิ่น เพิ่นก็สิขึ้นให้เฮาเห็นจั่งซี้แหม แต่ทีนี้พิมพ์เข้าไปแล้วหาบ่เห็น เพิ่นใส่ชื่อปูเพิ่นนั่น ขออนุญาตบอกชื่อเพิ่นเด้อ เพิ่นใส่ชื่อปูเพิ่นว่าหนูเล็ก ข้อยพยายามสิหา แต่ว่าก็หาบ่เห็น ข่าวคราวอิหยังก็บ่ได้ถาม บ่ได้ไถ่ บ่ได้อันนี้กันเลย บ่ได้ติดต่อกันเลย พุ้นล่ะ เทื่อสุดท้ายตั้งแต่อันโควิดมาใหม่ๆ จ้ะ ก็เลยผู้ใดรู้จักเพิ่นอยากรู้ รู้จักเพิ่นอิหยัง แต่ว่ามันก็หาอิหยังบ่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ใส่ชื่อปูเพิ่นว่าแบบนั้น เฮาสิไปเซาะหาข้อมูลอิหยังเพิ่นก็คือสิได้อยู่ดอก คือสิยากอยู่ดอก คือสิได้อยู่ดอกพะนะ คือสิยากอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าก็เฮาเคยถามไถ่กันจั่งซี้นะ คันบ่เห็นเพิ่นมาก็คิดนำอยู่เด้ เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้นะ คิดนำเพิ่นอยู่ ปกติลงคลิปไป คลิปใดนี่เพิ่นก็สิมาเม้นคลิปนั้นจั่งซี้นะ ทีนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาเลยก็จักเพิ่นเป็นจั่งใดนะ เคยถามข่าวคราวกัน ก็เลยรู้สึกบ่สำบายใจที่เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้ เนาะ คิดนำเพิ่นจั่งซี้นะ คันจั่งใดก็มาเม้นบอกข้อยแหน่ ข้อยคิดนำเจ้า ข้อยห่วงเจ้า หนูเล็ก น้องหนูเล็ก ข้อยเอิ้นเพิ่นนั่น